สกลนครเป็นพื้นที่ที่รับน้ำอย่างหนักหน่วงมากในช่วงที่ผ่านมานะคะวันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะลงพื้นที่จังหวัดสกลนครไปสำรวจความเสียหายภาคธุรกิจการท่องเที่ยวหลังจากที่น้ำลดลงแล้วนะคะพร้อมกับมีการหารือแผนกระตุ้นการท่องเที่ยวระยะยาวเพื่อฟื้นฟูสกลนครด้วยค่ะติดตามจากรายงานของคุณอรวรรณเผือกไทยสงฆ์ค่ะ
วิกฤตน้ำท่วมใหญ่สกลนครเพิ่งผ่านพ้น น้ำเริ่มแห้ง แต่ความเสียหายทั้งบ้านเรือน ร้านค้า ธุรกิจท่องเที่ยว โรงแรมที่พักกว่า สามสิบห้า แห่ง ประเมินเบื้องต้นนับพันล้านบาท การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ลงพื้นที่หารือ และเร่งช่วยเหลือผู้ประกอบการให้ฟื้นตัวโดยเร็ว พร้อมประสานหน่วยงานเข้าซ่อมแซม เยียวยา สิ่งที่ทำได้โดยตรงคือจัดแคมเปญดึงนักท่องเที่ยวมาเที่ยวสกลนคร รวมถึงจังหวัดที่ได้รับผลกระทบ ดึงจุดแข็งของเมืองสกลสู่สายตานักท่องเที่ยว กระตุ้นการท่องเที่ยวระยะยาว
ต้องเรียนนะฮะว่าด้วยความร่วมมือทุกฝ่ายเนี่ย บรรยากาศการท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะครับแต่ในโรงแรมในเมืองบางโรงแรมนั้นที่รับผลกระทบจากน้ำท่วมก็เริ่มปรับตัวดีขึ้นนะครับก็ภายคิดว่าภายในสัปดาห์นี้นะครับหรือไม่น่าเกินสัปดาห์หน้าทุกอย่างน่าจะกลับเป็นเป็นปกตินะครับแต่สำคัญที่สุดก็คือว่าโรงแรมจะกลับเป็นปกติสถานที่ท่องเที่ยวจะเป็นปกติเนี่ยมันขาดนักท่องเที่ยวไม่ได้ก็อยากจะเชิญชวนมาเที่ยวกันครับ
จากการสำรวจพื้นที่พบหลายโรงแรมพร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้ว ส่วนแหล่งท่องเที่ยวสำคัญไม่ได้รับผลกระทบ สามารถเที่ยวชมได้ตามปกติ อย่างพระธาตุเชิงชุม พระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่เมือง ที่โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรม และความเชื่อเรื่องเมืองพญานาค หนองหาน อุทยานบัวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ และหมู่บ้านท่าแร่ ชุมชนคาทอลิกเก่าแก่กว่าร้อยปี ชุมชนที่มีผู้นับถือศาสนาคริสต์มากที่สุดในไทยโด่งดังด้วยเทศกาลแห่ดาวคริสต์มาส และอีกหลายแห่งที่รอรับนักท่องเที่ยวมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
สามารถมาเที่ยวสกลนครได้แล้ว การที่จะช่วยเราช่วยเหลือเราช่วยเหลือจังหวัดเราหรือทางแถบอีสานที่ที่น้ำท่วมเนี่ยก็มาเที่ยวบ้านเราได้เหมือนเดิม เพราะว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิม
แผนฟื้นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนหลังน้ำลด จะเป็นการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสให้ทุกคนได้รู้ว่าสกลนครเป็นดินแดนแห่งสามธรรม คือธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ แหล่งธรรมะ และวัฒนธรรมที่งดงาม อย่างเทศกาลแห่ปราสาทผึ้ง เมืองแห่งผ้าย้อมคราม ซึ่งททท.มีแผนที่จะประกาศให้สกลนคร เป็นเมืองเท่น่าเที่ยวแห่งแรกของไทย อรวรรณ ผึกไทยสงฆ์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
วัฒนธรรมแผ่นดินอีสาน คือตำนานที่ราบสูงยิ่งใหญ่